วัยรุ่นก็โอ้ย เมื่อยหลายวัยรุ่น วัยเด็กก็ไม่เท่าไหร่
เพลงพี่หลินโทรมา พี่หลินโทรมา
ไม่รู้ทอด
ว่าไงหลิน จ้า อยู่ไหนกันอยู่บ้านเหรอ ทำไมไม่มาด้วย อยู่ตรงข้ามอยู่อยู่ตรงข้ามนานาปู่พอดีเลย มันเป็นร้าน
หืม
พูดแล้ว เออ น่าจะมากัน อยู่ตรงข้าม
นั่นก็ไป ทำกินอิหยังแล้ว พ่อแม่ก็ อุ้มลูกอุ้มมือบาน เออ เออ นี่ว่ายอย่างนี้แหละมันจะได้ ไขมันลดเอาว่ายไปอีก เอาว่ายไป นั่นแล้ว <laughs> เหนื่อยอยู่ด้วยเหนื่อยอยู่ <laughs> เอาว่ายไป ว่ายกบบอกท่าผีเสื้อ โอ้ยไม่เอาแว่นตาย่ามาเนาะ เพลงไม่ต้องการแว่นตาหรอกเพลง มาแต่กี่บอกแม่อะไรก็ภาพว่าหลีน้ำข้างนอกเดียว ไปไปที่ ผู้เฒ่าจังบอกผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ทำนี่แล้วภาพมาเล่นน้ำ อย่างนี้ ข้าวดูก็เอา เพื่อนเขาเยอะนะ อืม เขากับพาลูกมาเล่นนี่ละ คุณคุณไข่แน่ เอาเล่นห่วงยางไปด้วย อืม เอาว่ายอีกว่ายอีก เอาว่ายไป มันไม่ไป เอาน้องน้องก็ว่ายกบให้หน้าย่าดูหน่อยว่ายกบ ว่ายยังไงว่ายกบ
ติดเสื้อชูชีพเหรอ
บอก
หนูเอาเฟรนช์ฟรายใส่ทอดรวมกันนี่ไงเจ็ดเก้าหนูบอกหนู เอานี่แหละเอาแบบว่า เอาเฟรนช์ฟรายด้วยใน เองลองยืนให้แม่ดูสิยืนยืนดูสิ
ยืนยืนยืน ตอนนี้
อ๋อ
มันเป็นสระว่ายน้ำเล็กน้อยนะ
ก็เลิกค่ะ
บอบอบอเลย เอาพากัน ที่บากกับเล็กน้อย <laughs> ก็เดี๋ยวละ
เย็น
เออให้มันเย็นๆนิดหน่อย กระเป๋าเมย์
ลืม
ตาโอ้ยไม่เอาให้ย่ามา
ย่าอยากย่าอยาก
ปลาดานเนาะ ปังสูงแล้วก็ อ่าที่อัน ปล่อยน้ำออกไป จะเป็นไอ้หน้าก้นนั่นแหละ ไป ไปสิ อ่า เอา ยายมานั่ง แทนที่ เออนั่น
ว่ายเป็นอยู่ไม่ใช่ไม่เป็น
ก็เก่งอยู่ตัว บอกว่า มามันมาเล่นมึงกูดูว่าสับดอก อ้าวเอาว่าให้ให้ปูดูหน่อย นั่นนั่นเออเก่งเก่งเก่งเออเออนั่นมันจะ ทีหลังจะบอกว่ามาสอนให้ย่าหน่อย ได้ไหม อ่า มันมวนไปได้มันไม่ใช่เครียด
เพื่อนพอดี
อืมมีเพื่อนพอดี
เอาห่วงยาง สามสิบห้าสิบเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนนั่นเพื่อนเป็นร้านแบบว่าร้านพิซซ่าร้านนั้น พิซซ่าเตาถ่าน
เอาฟืน
เอ้ยพิซซ่าเตาฟืน ไดมอนด์ ไดมอนด์พูลวิลล่า ที่ลำ ตะวัน แต่ว่าไม่มีห้องพัก เป็นร้านเป็นร้านอาหารแล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ
ทำท่าอะไร เออ อ้าวลดความอ้วนบานี้ละ อีตูนู
เออ ถือใจได้
ถือใจหลาย
แม่ หันพักหันดูพักกินเขาปวดท้อง กินเขาก็ได้ปวดท้องเพลงขวัญ เพราะว่าสิพามาเล่นน้ำเขาแล้ว เมื่อยหลาย เพลง รอบหน้าบอกบอกบอกพี่อยู่พี่หลิงรอบหน้าต้องมานะ รอบหน้าต้องมาเล่นน้ำ ค่ะ พักกันที่บ้าน ค่ะ ถ้าแม่นั่งมันจะสนไหมวะ
เอา ผีเสื้อ ผีเสื้อ ไม่เอา โอ้ยบ่เจ็บท้องแล้วเนาะ เศร้าแล้วเนาะเจ็บท้อง กูบ่ได้นอนเว้นบ่แม่นกูสิเมื่อยบ่บาดนี้ บ่ายสองครึ่ง
โอ้ย ร้านเล่นบ่ขึ้นเลยบ่
<laughs> นะ
บ่ใส่ชูชีพกันยังได้
บ่ใส่เอาออก
แน่แสดงว่าร้อยเก่งเด้อ
เออ ก่อนมาบอกว่าปวดท้อง บาดนี้เรียนแล้วว่าหายแล้ว เจอยาดี <laughs> เจอยาดีแล้วเขาว่า <laughs> บอก
เอาเมื่อกินบ้านบ่
ฮะ
สั่งเมื่อกินบ้าน
เอาเมื่อกินบ้าน